สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาดูรีวิวการ เราซื้อนี่มาครับคุณผู้ชม เลื่อยโซ่แบตเตอรี่นะครับ เราซื้อมาตัวที่สามนะครับทำไมถึงใช้เปลืองพังหรือไงไม่ได้พังหรอกครับ ผมซื้อมาแล้วของใช้ดีครับ ทีนี้ใช้ดีเพราะเพื่อนเพื่อนก็ซื้อต่อไปครับ <laughs> ถามซื้อราคาเท่าเดิมไหมไม่ได้เท่าเดิมหรอกครับ <laughs> ขายให้ไปราคา ราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชม เพื่อนกันครับ <laughs> เราก็ใจดีใจดีครับ ซื้อ ซื้อใหม่เลยครับ เพิ่ม เพิ่มเงินทุกครั้งเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อนได้ใช้ก็ถือว่าดีใจแล้วครับ มาดูครับว่า วันนี้สินค้าสั่งเข้ามาจะครบหรือเปล่านะครับ ผมใช้ใช้ดีครับคุณผู้ชม มาดูนะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เป็นเป็นกล่องแบบนี้ครับคุณผู้ชม อึ๊บ อึ๊บ อ้าว มาดูข้างในกัน โอ้ กล่องอย่างดีครับ ดีครับที่ ทำกล่องมากล่องมาสวยครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับ เรามาดูกันครับว่า สินค้าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เต้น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 โอ้โหนี่คู่มือไม่ต้องอ่านครับ นี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่มา สองก้อนครับนี่ครับแบตเตอรี่มาสองก้อน อันนี้ก็เป็นที่ขันครับ ไอ้เจ้านี้ตัวเป็นตัวที่บังครับนี่ครับ บัง เพื่อ safety ครับนี่ครับ safety ความปลอดภัยแต่ผมไม่ใช้หรอกครับเพราะว่า มันบังตาครับนี่ผมไม่ใช้ ก็จะมีพวกอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์แล้วก็ไขควง เก็บไว้นี่ครับ แล้วก็ได้โซ่มาอีกตัวนะครับคุณผู้ชม ถามว่าใหญ่ไหมก็ความจริงนี่เขาบอกว่า ในในนั้นบอกว่า สิบเอ็ดจุดห้า ผมมาดูจริงๆมันไม่ถึงแล้วครับ เต็มที่ก็ประมาณสิบนิ้วได้ครับคุณผู้ชม นี่ครับสิบนิ้วได้ ใช้นานใช้ทนครับใช้อึด พวกน้ำมันน้ำมันนี่ไม่ต้องหยอดตรงนี้หรอกครับผมเอาหยอดในโซ่เลยคุณผู้ชม ผมจะมีขวดหยอดครับถ้าเอาใส่ตรงนี้มันไม่ค่อยออกหรอกครับที่จำแบบนี้นะครับ อันนี้ ไอ้ฝาอย่างนี้ครับระวังให้ดีครับ นี่ครับ ขันให้แน่นๆครับหายครับของผมใช้มาหายไปเลย ต้องหา ฝาอย่างอื่นมาทดแทนนะครับใส่เข้าไป ขันให้แน่นเลยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวลองลองขันดูครับว่าจะ เขาจะปีนเกลียวไหม เอาขันให้แน่นเลยครับนี่ครับ ปิดไว้ไม่ให้ฝุ่นเข้าแค่นั้นเองพอครับไม่ต้องใส่ครับท่านผู้ชม จากตัวนี้นะครับ นี่หยอดนี่นี่มันไอ้ตัวนี้มันตัวปั๊มน้ำมันนะครับ แต่ผมทดลองใส่แล้วน้ำมันออกมาเยอะนิดเดียวครับสู้ที่เราเอา สู้เราเอามาใส่แบบข้างนอกแจ๋วกว่าครับท่านผู้ชม อ่าอันนี้ก็ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ต้องเขียนไว้ครับ เดี๋ยวผมจะ มาเขียนเป็นเบอร์ไว้นะครับท่านผู้ชม ถามว่าทำไมทำไมต้องเขียนเบอร์ไว้นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เบอร์หนึ่งก่อนครับ นี่ครับ ต้องใช้เบอร์หนึ่งก่อนนะครับ เขียนเบอร์หนึ่งไว้เลยนะครับ ปื๊ดนี่ครับเบอร์หนึ่งอย่างนี้ครับวิธีเข้าใจเบอร์หนึ่ง เสร็จแล้วเขียนหมายหมายเลขสองไว้ หมายความว่าเราก็ต้องใช้ก้อนที่หนึ่งก่อนครับจนจนหมด ถึงจะมาใช้ก้อนที่สองอย่างนั้นเราไม่เขียนแล้วมันหลงหลงลืมครับ ใช้ใช้ปนไปปนมาไม่ดีครับ อันไหนหมดก็ วางไว้นะเก็บไว้นะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็มา ลองดูครับ เราจะลองทดลอง กระแสไฟดูครับเดี๋ยวเราต้องต้องชาร์จไว้ครับคืนนี้ต้องชาร์จไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปไปลองใช้กันหน้างานครับ นี่เครื่องตัวที่สามครับคุณผู้ชม มาดูว่าไฟเข้าไหมครับ ความจริงเขาไม่มีสัญญาณไฟนะครับความจริงน่าจะมีสัญญาณไฟให้เราดูรู้บ้าง <laughs> ไม่มีอะไรสักอย่าง แต่ดูแล้วเขาแข็งแรงดีนะครับผมทดลองใช้ได้ แบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ย มันก็ใช้แทน เขาเรียกว่า แทนขวาน แทนมีดได้สบายเลยครับ ถ้าเป็นขวานต้องเป็นเป็นขวานเป็นมีดตัดไม้นะครับไม่ไหวครับ เสียแรงมากไอ้เจ้าตัวนี้สะดวกสบายครับเดี๋ยวลองดูไฟเข้าหรือเปล่านะผมไฟคงมีน้อยนะครับผมว่านะ อันมีเป็นเป็น safety แบบนี้นะครับกดกดอย่างนี้กดยังไงมันก็ เครื่องไม่เดินนะครับจะมี safety ตรงนี้นะครับนี่ safety ตรงนี้ครับ ปุ่มตรงนี้นะครับผู้ชมครับปุ่มตรงนี้แล้วก็ แล้วก็ กดปุ่มตรงนี้แล้วก็มืออย่างนี้ครับ นี่ครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับนี่นะ แล้วก็ ใช้ได้ครับผู้ชม ผ่านครับ ไม่ต้องลองเยอะ <laughs> อันตราย <laughs> เดี๋ยวเราต้องอัดแบตเตอรี่เอาไว้ครับพรุ่งนี้จะเอาไปใช้หน้างานแล้วครับ เราพกไว้ในรถยนต์ครับ ถ้าเกิดเข้าไปในป่า เกิดต้นไม้ล้ม ขวางกลางทางเราสามารถใช้ตัวนี้ได้ครับมันไม่เหม็นน้ำมันครับท่านผู้ชม ไม่เหมือนเครื่องยนต์ถ้าเครื่องยนต์นี่มันต้องใช้งานหนักๆหน่อยอันนี้งานเบาๆก็ผ่านอยู่นะครับ งานแบบนี้ผมใช้ก็แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งก็ ถ้าถามเป็นชั่วโมงไหวไหมไหวครับ แต่ถ้าใช้ไปทั้งวันนี่แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนี่เขาหมดประมาณสักสองโมงเย็นนะครับ นู่นแหละครับเราเราเริ่มสตาร์ทแปดโมงเช้านี่ แบตเตอรี่ก้อนที่หนึ่งนี่นู่นแหละครับ เราไม่ได้ใช้แบบตลอดนะครับเราใช้ไปเจอกิ่งไม้เราก็กัดตัดเสร็จแล้วเราก็หยุดหยุดแล้วก็ตัดอย่างนี้ครับนู่นแหละครับ สิบสี่นาฬิกาครับสองโมงเย็นเขาถึงจะหมดนะครับ ก้อนแรกนะครับแล้วเราก็ต่อในก้อนที่สอง ก้อนที่สองนี่ ห้าโมงเย็นนี่เราไม่หมดแล้วครับ <laughs> เราเหนื่อยซะก่อนแล้วครับคุณผู้ชม ผมทดลองใช้มาสามสามตัวคุณผู้ชม ตอนนี้ตัวที่สามแล้วติดใจครับใช้ได้ใช้ดีครับยี่ห้อนี้ครับคุณผู้ชม สั่งซื้อ Lazada ครับคุณผู้ชมราคาเลยครับ พันแปดมีทอนครับไม่ถึงไม่ งานพันแปดมีทอน <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงพันแปดว่างั้นเถอะ ไม่ถึงสองพัน <laughs> สองพันมีทอนพันแปดมีทอนไม่ถึงพันแปดคุณผู้ชมถือว่าใช้ได้ครับ เรามาใช้งานสุดยอดครับ สะดวกสบายวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับ ลองใช้กันดูนะครับหน้าตาแบบนี้ครับผู้ชมนี่ครับ ยี่ห้อนะครับยี่ห้อมันเขาไม่ได้บอกอะไรกันนักหนาแล้วครับเขาบอกว่า S T S T R แค่นั้นแหละครับ เรื่องยี่ห้อไม่ เขาไม่เน้นยี่ห้อ <laughs> แต่ผมใช้งานดีครับท่านผู้ชม สั่งซื้อ Lazada ครับลองดูครับ นี่ครับ ทุนทุนทุน ใหญ่ผมผมผมแกะดูแล้วข้างในมันไม่มีแปรงถ่านนะ อืมไม่มีแปรงถ่านครับคุณผู้ชม บางคนจริงมันจะมีถ่านเนาะแต่ได้ไม่มีมีดูแกะเลยครับไม่มีถ่านนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ตั้งโซ่ ตั้งโซ่ง่ายครับแบบนี้ครับ ง่ายกว่าเราที่เราซื้อเลยโซ่ยนต์ยังตั้งยั่งตั้งยากนะครับลองใช้ไขควงไอ้เจ้าตัวนี้หมุนตรงนี้สะดวกสบาย <laughs> เคยใช้ ผมใช้เป็นแล้วครับท่านผู้ชม ครับได้ได้ของใหม่ตัวที่สามก็มาเล่าสู่กันฟังครับท่านผู้ชมก็ ตัดสินใจเอาไปใช้ดูนะครับ ตัดไม้ตัดนี่ครับโอ้โหผมตัดผมตัดไม้หน้าหน้ากว้างสบายมากเลยครับ ใช้งานได้ดีครับคมครับ แต่ก็มันมันรับมันมันรับเลื่อยมันมันรับมันฝนนะครับ มันถึงจะคมนะคุณผู้ชม แล้วครับคลิปนี้ก็คงจะลากันไปจริงๆแล้วครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ <laughs>